สวัสดีค่ะ ดวงคุณ 7 วันจากนี้นะคะ ก็คือวันที่ 25-31 พฤษภาคมจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ส่งท้ายเดือนพฤษภาคมเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เวลาผ่านไปไวเนาะ โอ้ถือเหรียญมาเลยเหรอคะ <laughs> ถือเหรียญ เททุกสิ่งทุกอย่างลงมาโปรยปลายนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งนะคะถือว่าเป็นแบบ เป็นสัปดาห์ที่ดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความเป็นอยู่การเงินนะคะ เลิศความอุดมสมบูรณ์ Queen of Cup นะคะ ความรักความรู้สึกอะรู้สึก feel full อะ บางคนน่าจะมีแบบ การแบบ เป็นสัปดาห์ที่เราอาจจะเคลียร์หรือว่าจัดการปัญหา <laughs> เรื่องบริวารนะคะ หรือว่าเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มันเป็น เผชิญกับความขัดแย้งเพื่อการเติบโตนิดนึง ว้าวหนึ่งถ้วย รู้สึกว่ามันเป็นแบบ มันเป็นโมเมนต์ที่ดีมากอะหนึ่งถ้วยมันเป็นการแบบเติมเต็มความรักนะคะ ความรู้สึกดีๆเหมือนคุณจะมีแบบเซอร์ไพรส์ที่ดีในเรื่องของความรู้สึกด้วยอะเนาะในสัปดาห์นี้ ว้าวกับความรักนะคะ ความรัก นะคะ ถ้าหลายคนทะเลาะกันจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่โดดเด่นนะความรักน่าจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะคะ ในสัปดาห์นี้ อาจจะแบบว่าได้ไปสถานที่ที่โรแมนติกนะคะ หรือว่ามีเซอร์ไพรส์ทางด้านความรู้สึกเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องอื่นนะคะ ถ้างานนะคะ บางคนอาจจะมีการครีเอทีฟนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียหรือว่างานที่สองนะคะ เกิดขึ้น นะ แล้วก็มันเหมือนคุณกำลังก้าวข้ามผ่านนะคะ กับแบบบทเรียนบางอย่างนะคะ เพื่อการเติบโตด้วย ช่วงนี้ดูเหมือนจินตนาการจะไหลลื่นนะคะ ในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์การครีเอทีฟ ทางจินตนาการอย่างเงี้ยสายศิลปินสายอาร์ตหรือว่า ในเรื่อง ของการ healing ด้วย หลายคนเป็นช่วงเวลาที่แบบคุณ heal ใจคุณพักใจอ่ะแล้วเป็นช่วงที่คุณแบบ คุณคู่ควรนะคะ กับคำว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ ความเพียบพร้อมทางด้านความสุขแล้วก็การเติมเต็มทางด้านวัตถุด้วย นะคะ ในสัปดาห์นี้มาขอดูไฮไลท์หน่อยค่ะ เอานี้อยากออกค่ะ โอ้ The Death ขึ้นมา The Death อาจจะมีการจบบางอย่างนะคะ จบเพื่อเริ่มต้นบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของข้อมูลอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่เกิดขึ้น นะ มีการจบแล้วก็เริ่มต้น โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือว่าหัวข้อใหม่ๆโดยเฉพาะถ้าน้องๆนักศึกษาก็อาจจะมีในเรื่องของการทดลองการ search รายงานอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้น นะโปรเจกต์ใหม่มาจริงๆนะคะ Ace of Wands มา น่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะ ในเรื่องของการงานทำให้คุณได้ตื่นเต้นแหละแล้วรู้สึกว่าอยากรู้อยากเห็นมันมีความสนใจอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นนะคะสี่เหรียญที่การวางแผน นะคะ การวางแผน โดยเฉพาะวางแผนงานหรือว่าระบบการเงินของคุณมี budget อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันแต่หมอโบรู้สึกเหมือนคุณแบบ ใช้เงินกับคู่รักกับคนรักของคุณเพื่อเติมเต็มอะ สี่เหรียญ เห็นไหมเนี่ย เลข4ขึ้นมาเยอะมากนะคะ 444 ขึ้นมาหลายใบมาก คือ Angel การได้รับการคุ้มครอง นะคะ ที่ดี แต่เป็นเดือนที่แบบมันมีเลข4มันเป็นแบบเลขแห่งความมั่นคงอะเป็นสัปดาห์ที่คุณนะมีความแบบ feel full แล้วก็มีความมั่นคงนะคะ ทางฐานะทางด้านการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็อาจจะมีการเก็บเงินนะคะ มีการวางแผนเก็บเงินที่จะ ซื้ออสังหาซื้อบ้านที่เกี่ยวกับบ้านที่อยู่ที่อาศัยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ หลายคนก็มีแบบการไปเริ่มต้นที่ใหม่นะคะ แบบว่างานใหม่อย่างเงี้ยเกิดขึ้นก็มีนะคะ แต่ whatever นะคะ หมอโบรู้สึกว่ามันเป็น ความมั่นคงทางด้านจิตใจแล้วก็ทางด้านแบบวัตถุนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะในสัปดาห์นี้ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มีเลขมงคลไหม เลขมงคลมีเลข0กับเลข4ค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ